สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ น้ำชา ชีรณัฐยิ้มแก้มปริ ประกาศมีทายาทแล้ว เพื่อนแห่ยินดี หลังจากที่ประกาศเปิดอู่ไปค่ะ เตรียมที่จะมีทายาท ล่าสุดนักแสดงสาวน้ำชา ชีรณัฐ ได้โพสต์รูปตัวเองกอดดอกเตอร์วาวดิกะลัทธพิพัฒน์ พร้อมกับโชว์แผ่นอัลตราซาวด์และเขียนแคปชั่นค่ะว่า อ้าว plus one พร้อมด้วยอีโมจิรูป baby ซึ่งดูภาพจากแผ่นอัลตราซาวด์แล้วคาดว่าตอนนี้อายุครรภ์น่าจะ สาม เดือนกว่า แต่ไม่ว่าอายุครรภ์จะกี่เดือน เพื่อนๆทั้งในและนอกวงการต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีว่า โอ้ว้าวว้าวหลาน ยินดีด้วยนะคะ รอเลี้ยง ยินดีด้วยนะลูกสาว และอีกหลายๆคอมเมนต์ค่ะ ขอขอบคุณรูปอินสตาแกรมจากน้ำชา underscore ที และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ